ว้าวเฮงเฮงรวยรวย ว้าว ว้าว ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สุขสันต์วันตรุษจีนครับ
ต้นธนสิทธิ์โล่งปลดล็อกความรู้สึกเขินเปิดตัวท็อปแฟนหนุ่มนอกวงการ แพตตี้ยันรัก 10 ปีแดนยังดีเหมือนเดิม ไม่คาดหวังจะเจอเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์จากฝ่ายชาย ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับวันนี้วันตรุษจีนนะฮะ 12 กุมภาพันธ์นะครับ จริง ๆ แล้วมันคือวันเที่ยวนะ
ใช่
อยู่กับเราสองคน
แต่ช่วงนี้ก็ต้องงดเที่ยวกันไปก่อนนะ
คือก็อาจจะ
ไปได้ไหม
พอไปได้แต่ว่าก็ต้องรักษาระยะด้วย
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการล้างมือใส่หน้ากากอันนี้จำเป็นมาก
อืม
ๆ เลยนะฮะ
ถูกต้อง
แล้วก็อย่างวันนี้เนี่ยน้องเอมของเราก็มาในลุคที่เรียกว่าแดงแป๊ดเหมือนกัน
โอ้ยคุณอู๋คุณไม่แดงเลยนะคะดูชุดตัวเองด้วย
เราก็ลืมดูตัวเอง คือน้องเอมอาจจะไม่หมวยแต่สวยมากเหมือนกัน
อ๋อ ขอบพระคุณค่ะคุณอู๋
นะครับเพราะว่าเราของเรานี่คือไม่ได้มีเชื้อสายจีนเลยใช่ไหม
ไม่มีเลย ไม่เคยได้เลยซองแดงๆเนี่ยอยากได้จริง
ก็คือไม่ได้แตะเอียแต่แตะอ่างทุกปี
ๆ ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะดูข่าวบันเทิงกันดีกว่ามา
เอาไปที่ข่าวแรกของเราดีกว่านะคะ
ครับ
เอ็มว่าตอนนี้ก็ใกล้เทศกาลวาเลนไทน์ก็มีหลายคนเขาก็มาเปิดตัวแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดีใจกับพี่คนนี้ด้วยของเอ็มเหมือนกันพี่ต้นธนสิทธิ์เพราะว่าจริงๆเป็นคู่รักที่เขาน่ารักมากนะ
ครับ
แล้วก็คบกันมานานมากๆก็คือ 3 ปีล่าสุดลงรูปนี้ใน Instagram นี่ Today marks our third anniversary I love you ถ้าแปลก็คือวันนี้เป็นวันครบรอบ 3 ปีที่เรารักกัน ฉันรักเธอนะ แบบนี้พอเจอตัวพี่ต้นถามซะหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาบอกว่าไม่คิดเลยว่าเรื่องนี้จะเป็นข่าว เพราะว่าที่ผ่านมาพี่ต้นเนี่ยก็ไม่เคยปิดอยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็น LGBTQ เนาะและก่อนอันนี้ก็เคยลงรูปคู่กับคุณแฟนมาแล้วก็คือพี่ท็อปนั่นแหละ ด้านครอบครัวก็ยินดีนะคะ รวมถึงเพื่อนๆ แล้วก็แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ยินดีใต้โพสต์ครบรอบ 3 ปีเป็นจำนวนมากลองฟังพี่ต้นหน่อยว่าความรู้สึกปลดล็อกครั้งนี้มันเป็นยังไงบ้างค่ะ
คนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคืออ่ะพูดตรงๆเลยนึกออกไหมแต่ว่าเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาคือเราไม่ได้มีแฟนก็เลย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมานั่งพูดว่าเฮ้ยอะไรนู่นนี่นั่นแต่เพียงแต่ว่ามันบังเอิญมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็คบมา3 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยแบบมันก็ลงรูปแล้วก็ลงเก็บไว้เป็นแบบ memory ของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดว่าโอ้โหจะแบบเป็นข่าวอะไรใหญ่โตอะไรขนาดนี้ <laughs> ก็ยอมรับว่าช่วงแรก ๆ เข้าวงการใหม่ ๆ มันก็ มีกลัวเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่า ก็ต้องก็เข้าวงการมาตั้งแต่ 9 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยจากการประกวด เพราะเราก็จะมีแบบเสียงจากเบื้องบนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่า เฮ้ยอย่าสาวมากนู่นนี่นั่นเดี๋ยวไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ยคือไอ้คำพูดแบบนี้มันฝังหัวเรามานานมากจนมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ก็อึดอัดเบาๆอันนี้ก็ยอมรับเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย ก็มีความสุขกับตัวเอง happy ดีกว่า
อ่ะทีมงานมีแคปนะคะที่เอ็มไปคอมเมนต์
อืมยังไง
จริงๆเป็นคู่ที่เอ็มอยู่กับพี่เขาบ่อยอยู่แล้วทั้งคู่เวลาเจอพี่ต้นก็จะเจอพี่ท็อปอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบน่ารักแล้วก็อยู่ด้วยกันเขาเข้ากันมากๆเลย
อืม ฮะ คือความรู้สึกมันเหมือน jailbreak
จริง
iPhone อะ
มันได้ปลดล็อกจริงๆอ่ะเขา
นึกออกมาแบบ เราสามารถดาวน์โหลดทุกแอปได้อะไรแบบนี้คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าคนที่เป็นเพื่อนใน Facebook หรือคนที่เป็นเพื่อนกับคุณต้นเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วอย่างพี่เองก็พอจะรู้มาแต่ว่าคราวนี้คือเหมือนว่าเปิดตัวเปรี้ยงให้คนประชาชนทั่วไปได้รับทราบว่าโอเคฉันมีแฟนแล้วนะแล้วฉันก็คบมา3
รู้กันดีอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ
ปีด้วย
ชอบจังที่บอกบังเอิญมีแฟนแล้วก็มีชาวเน็ตบางส่วนเหมือนกันคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยน่ารักคือเอ็มก็มีคุยกับพี่ต้นหลังไมค์อะไรเงี้ยบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกมันก็ต้องมีคนที่ไม่เข้าใจเราอยู่แล้วยังไงก็ต้องปล่อยผ่านแต่เรื่องนี้ตลกมากคือพี่ต้นไปทวีตว่านี่เวลาปล่อยเพลงอ่ะไม่เห็นนักข่าวไม่เห็นคนสนใจขนาดนี้เลย
เออ ครับ เหรอ ฮะ อืม แต่พอเปิดตัวเท่านั้นแหละเป็นข่าว
ใช่ ก็มีการตัดพ้อกันเบาๆเหมือนกันนะคะยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับพี่ต้นด้วยค่ะ
อืม ครับ อ่ะอีกหนึ่งคู่รักนะฮะแหมวันนี้วันวาเลนไทน์ก็ต้องนำเสนอกันซะหน่อยนะฮะเอาให้เอ้ยไม่ใช่วันนี้
ค่ะ
<laughs> วันนี้ยังไม่ถึงวาเลนไทน์วันนี้เป็นวันตรุษจีนแต่ว่าใกล้จะวาเลนไทน์แล้วนะครับก็อีกหนึ่งคู่ที่เขาแบบว่ามีข่าวตุๆออกมาว่าเอ๊ะนี่จะใช่คู่รักดาราที่แอบเลิกกันเงียบๆหรือเปล่านะฮะเนื่องจากว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวออกมาไงหลายคนก็คาดเดากันไปว่าจะเป็นคู่ไหน
ใกล้ใกล้ ค่ะ เหมือนมีตัวยงตัวย่อกันออกมาเนาะว่าคบกันมาราธอน10
ใช่
ปีอะไรเงี้ย
ปรากฏก็มีคนโยงมาเป็นคู่นี้นะฮะแพตตี้อังสุมาลินแล้วก็พี่แดนวรเวทของเราเนื่องจากว่ามีหลายคนสังเกตว่าอ้าวไม่ค่อยมีรูปคู่ให้ได้เห็นกันเท่าไหร่นะครับ
เป็นเดือนนะรูปคู่รวมถึงคลิปที่เขาเคยถ่ายด้วยกันก็เหมือนชะงักไป
ใช่ คือเดี๋ยวนี้เอาตรงๆบ้างเวลาจะดูว่าดาราคู่ไหนเขายังรักกันดีไหมคืออันดับแรกก็ต้องเข้าไปส่อง IG เขาก่อนดูรูปคู่อันดับที่2คือดูว่าเขายัง follow กันและกันไหมนี่อันนี้คือสายเผือกจะรู้กันดีว่าสิ่งที่เราต้องทำคือทำเท่านี้แต่บางคู่เขาเลิกกันแต่เขาก็ยัง
ค่ะ
follow กันก็มี
ก็มี
นะครับอ่ะมาที่คู่นี้ดีกว่านะฮะเขาบอกว่า คู่นี้ก็คือเหมือนแบบว่าไม่มีรูปอะเป็นเพราะว่าพี่แดนเนี่ยช่วงนี้เขาทำงานแล้วก็มันเป็นงานเกี่ยวกับหนังเพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้องโฟกัส
การเป็นคนทำหนังเนี่ยมันต้องทุ่มเทเวลาไหนจะเรื่องของการไปกองถ่ายด้วยไหนจะเรื่องของการแบบว่า post production อีกก็คือเบื้องหลังของการตัดต่ออะไรแบบนี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันประจวบเหมาะกับช่วงโควิด -19 ด้วยไง ช่วงนี้ก็หลีกเลี่ยงการเจอกันให้น้อยที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงสาวแพตตี้เขายืนยันหน่อยว่ารักครั้งนี้ยังดีเหมือนเดิม
ก็ปกติดีค่ะ
ตกใจไหมตอนที่ข่าวออกมา
ปกติดีค่ะใช่ก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากค่ะใช่ก็มีส่งให้ดูพี่แดนเองเขาก็ยุ่งยุ่งค่ะแบบแกก็ทำหนังของแกอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าโควิดด้วยที่แบบเราเองเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนก็อยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะปกติธรรมเนียมไม่มีค่ะเป็นธรรมเนียมที่แล้วแต่จะให้ คือ ก็ไม่ค่อยคู่หนูไม่ค่อยค่ะใช่ก็คือถ้าแบบมีโอกาสอยากจะให้ก็ให้เลยจะแบบว่าไม่ได้มีพิธีว่าต้องแบบต้องเทศกาลนะอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าปีนี้ก็เซอร์ไพรส์คุกเข่าอย่างเงี้ยเราโอเคเลยมั้ย
ยังค่ะยังค่ะ
คุณอู๋ลองวิเคราะห์สิคะจากหน้าตาคำพูด
มีเลิ่กลั่กไหมเมื่อกี้
คุณว่าไงให้คุณวิเคราะห์
แต่พี่เนี่ยเลิ่กลั่ก <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้มีคำว่าปกติมาหลายคำเหมือนกัน
ทำไมปกติมันเป็นคำต้องห้ามเหรอคุณ
ไม่ก็คือเหมือนแบบว่าน้องแพตตี้ก็จะใช้คำว่าก็ปกติดีค่ะก็ปกติดีค่ะแต่ว่าพี่ว่ามันก็อาจจะปกติก็ได้เพราะว่าเขาก็ยืนยันว่าเขาก็ยังดีเหมือนเดิมอ่ะ10 ปีอ่ะ
คุณไปรู้อะไรมาแล้วไม่พูดหรือเปล่า
ไม่มีฮะผมกลัว <laughs> ไม่แต่ไม่มีจริงๆนะก็เท่าที่ฟังดูก็คือ
ค่ะก็เอ็มอยากให้คู่นี้จริงๆลุ้นข่าวดีเพราะว่าเขาก็เป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยนะ
ใช่ นะใครที่เป็นแอดมินเพจทวงคืนแพตตี้อังสุมาลินจากแดนวรเวทนะคุณหยุดได้แล้วนะ
อ่ะ ตอนนี้ก็เบาๆหน่อย
ใช่ผมรอแชร์อยู่
ไปต่อที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะเป็นผู้ชายที่ต้องบอกว่าไม่ควรมีคนเดียวบนโลกจริงๆนี่หน้าตาก็ดีร้องเพลงก็เพราะเล่นละครก็เก่ง
<laughs> ฮะ Family Man อีก
Family Man อีกจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคือพี่ตู่ภพธรนั่นเองนะคะดูสิดูภาพแต่ละภาพมันทำร้ายจิตใจกันเหลือเกิน
โอ้โห ฮะ
นี่ก็ใกล้วาเลนไทน์แล้วนะคะเวลาก็ไม่สามารถต้านความหวานของคู่นี้ได้ก็คือพี่ตู่ภพธรแล้วก็พี่นุชนุชนันแน่ๆพี่นุชนุชนันนะคะขอโทษทีโดยเฉพาะปีนี้เพราะว่าเขามี baby อีกหนึ่งคนค่ะมาเติมเต็มครอบครัวนั่นเองซึ่งตอนนี้นะคะอายุครรภ์ของคุณภรรยาเนี่ยก็เข้าสู่เดือนที่7แล้วล่าสุดค่ะทั้งคู่ได้โพสต์ภาพคู่นะคะพร้อมข้อความสุดโรแมนติกสุดซึ้งเลยบอกว่าในวันครบรอบของการเป็นแฟนกัน11ปีโอ้โหดูสินี่ โห เราก็อิจฉาเนาะเอาจริงๆดูอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ตู่เขาก็แบบ perfect จริงๆซึ่งงานนี้แฟนๆนะคะก็เข้ามาชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่เป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็แซวนี่แหละไม่อยากให้พี่ตู่มีคนเดียวบนโลกงานนี้นะคะทำเอาพี่ตู่ยิ้มแล้วก็บอกว่าเฮ้ยก็ตลกดีนะคะแล้วก็เล่นมุกด้วยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่มีฝาแฝดอีกหนึ่งคน
ครับ อืม ครับผมพี่ตู่โหถ้ามีนี่อีกหนึ่งคนนี่ถ้ายังเป็นโสดนี่คนแย่งกันนะ
ใช่ทางนี้นะคะเจ้าตัวยังเผยทริคด้วยว่าการใช้ชีวิตคู่ต้องคอยเติมเต็มความรักให้กันนะคะแล้วก็คอยใส่ใจกันอยู่เสมอค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้แตกต่างจากปีอื่นมันก็พิเศษเหมือนกันทุกปีแค่ว่าแต่ละปีมันก็มีเรื่องราวที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆปีนี้ก็จะมีน้องอีกคนนึงอะไรเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกเรื่องหนึ่ง
พี่ตู่ไม่ควรมีคนเดียวในโลกอะไรประมาณเนี้ย
ครับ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 ตลกดีครับผมก็ ผมก็บางทีผมก็บอกว่า มันจริงๆผมมีแฝดนะอะไรเงี้ย ที่นู้นที่นี่อะไรเงี้ยแต่จริงๆก็เป็นเรื่องน่ารักดีครับก็จะเป็นความรู้สึกที่แบบรอมานานแล้วที่เขาจะแบบติดเราอะไรเงี้ยปกติเขาจะแม่อย่างเดียวว่าแม่ มามีอย่าไปข้างนอกนะมามีอยู่กับลิสานะอะไรเงี้ยเริ่มมีเราบ้างแล้ว
จริงๆทั้งคู่แหละไม่ควรมีคนเดียวบนโลกเพราะว่าพี่นุชก็น่ารักในฐานะคุณแม่แล้วก็ดูแลลูกๆอย่างดีค่ะ
ครับ คือตอนนี้ลูกคนที่2ที่7เดือนอยู่ในท้องเนี่ยเป็นลูกสาวด้วยนะครับ
อ๋อก็คือลูกสาวสองคนเลย
ใช่คนแรกชื่อน้องริสาส่วนอีกคนนึงเนี่ยเดี๋ยวต้องรอลุ้นชื่อคือพี่ตู่ก็บอกว่าอาจารย์เป็นหนึ่ง
ค่ะ
มาดูให้บอกว่าถ้ามีลูกคนที่3เนี่ยชีวิตจะเป็นสิริมงคลมากกว่านี้
อ่า ก็คือต้องมีลูกชายอีกคนเหรอหรือยังไง
คืออาจารย์เป็นหนึ่งบอกชัดเจนว่าขอแค่มี3คนอีกคนนึงจะเป็นเพศอะไรก็ได้พี่ตู่บอกพักก่อน
อ๋อ หนักหนักเหมือนกันนะสามคนเนี่ย
หนักก่อน หนักเหมือนกันนะไหนจะค่าเทอมไหนจะอุ้ยค่านู่นค่านี่เรื่องของการดูแลอีกแต่ว่าเขาอาจจะมีพี่เลี้ยงก็ได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าน้องจะชื่ออะไรนะฮะปิดท้ายกันวันนี้ฮะข่าวของพี่จิ๊กนวรัตน์นั่นเองนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่านอกจากเธอจะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่จะเป็นจิตอาสาด้วย
ค่ะ อืม นี่โอ้โหล่าสุดทำอะไรเนี่ย
กิจการปาท่องโก๋คุณแต่ว่านี่ไม่ใช่ปาท่องโก๋ธรรมดานะฮะเพราะว่าเขาใส่ธัญพืชที่ไม่เหมือนใครด้วยนะครับโอ้โหนี่ทีมงานขายปาท่องโก๋เยอะมากนะเท่าที่ดูนี่ก็หลายสิบชีวิตเหมือนกัน
ค่ะ เพราะว่านอกจากนี้เห็นว่าพี่จิ๊กยังรับตำแหน่งด้วยนะพี่อูเป็นที่ปรึกษาและผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์โรงแรมในเครือฟอร์จูน
ใช่ อ่ะก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าในช่วงนี้เนี่ยนะฮะก็คือธุรกิจโรงแรมได้รับผลกระทบเต็มๆจากโควิด
นี่แหละ เต็ม
-19 ในเมื่อนักท่องเที่ยวเขาไม่สามารถเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเราได้เนี่ยแล้วก็มีมาตรการในการแบบให้เราอยู่บ้านอ่ะการท่องเที่ยวมันก็เลยซบเซาอะนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องหาช่องทางกันไปนะครับเขาบอกว่านี่คือโอกาสในวิกฤตเลยนะครับผมนอกจากนี้ยังอัปเดตเรื่องของลูกชายอย่างน้องทีเจด้วยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา
นี่คือคนนี้ใช่ไหมซ้ายมือนี
ใช่พี่จิ๊กบอ่กว่าเป็นห่วงน้องมากเหมือนกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้อเมริกาก็ยังคงเป็นแชมป์อยู่สำหรับยอดผู้ป่วยติดโควิด -19 นะครับโดยก็จะนึกถึงหน้าลูกแล้วก็ส่งจิตภาวนาบอกว่าขอให้ลูกเนี่ยปลอดภัยนะฮะส่วนเรื่องวัคซีนตอนนี้ลูกชายยังไม่ได้รับเหมือนกันนะครับฟังเสียงพี่จิ๊กหน่อย
โควิด ค่ะ
ใช่ค่ะพี่จะรู้สูตรของเขาหมดทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าเราจะศึกษาจากกุ๊กนะคะเราก็ไม่ใช่เป็นคนเก่งต้องขอบคุณกุ๊กจากโคราชเลยเก่งมากๆเลยค่ะเรียกว่าเขาทำเล่นๆน้อยๆนิดๆก่อนก็กลัวว่าขายไม่ได้แต่พอทำไปแล้วคนเข้าคิวยาวมากเลยที่โคราชค่ะแล้วคนก็ไลน์กันเฟซกันอูยูอะไรต่างๆนานากันเยอะมากเลยจนทำให้เราเนี่ยขายที่โคราชถล่มทลายเลยฉะนั้นวันนี้เราก็เลยเอาปาท่องโก๋มาไว้ที่ฟอร์จูนตรงนี้ค่ะถ้าใครอยากทานเช้าๆมาตรงนี้ได้เลยนะคะก็จะได้ทานปาท่องโก๋สูตรฮ่องกงค่ะลูกพี่ก็อยู่อเมริกาพี่ก็ห่วงนะแต่พี่ก็สันนิษฐานจิตทุกวันว่าอย่าให้เขาเป็นโควิดเลยเพราะเมืองเขาเป็นกันเยอะมากแต่พี่ก็คิดว่าถ้าเขาเป็นพี่ไปไม่ได้เขามาไม่ได้พี่ก็ได้แต่โทรศัพท์ให้กำลังใจกันน้องยังไม่ได้ฉีดเลยเพราะเขาจะเป็นคนที่อายุแค่ประมาณ30ยังก็จะเอาระดับแบบสูงๆก่อนใช่ค่ะน้องคงคิดว่าอีกยาวไกลอะค่ะ
เข้าใจที่พี่จิ๊กพูดเหมือนกันนะเพราะว่าพอสมมติเป็นจะไปเยี่ยมก็ลำบาก
ฮะ อืม
น้องจะมาก็ไม่ได้อะไรแบบนี้มันคือมันเป็นโรคที่มันติดต่อได้มันเลยเจอกันไม่ได้เนาะ
ใช่แล้วก็เรื่องของวัคซีนตอนนี้เขามีการจัดลำดับความสำคัญด้วยเนาะอย่างในเมืองไทยเนี่ยที่กำลังจะได้ฉีดกันเนี่ยนะฮะเห็นเขาบอกว่าจะให้บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ผู้ที่มีโรคแทรกซ้อนต่างๆเบาหวานโรคอ้วนอะไรแบบนี้ฉีดก่อน
ค่ะ ใช่ ก็น่าจะไล่เรียงกันมากว่าจะถึงแบบอายุ30อย่างที่พี่จิ๊กบอกว่าลูกชายเขาเนาะก็น่าจะอีกนานเพราะว่าล่าสุดเอ็มคุยกับพี่ชินชินวุฒิเหมือนกันคุณยายพี่ชินอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
ใช่ ครับผม อืม
แล้วก็เสียด้วยโรคโควิด
จริงเหรอ
จริงแล้วก็มันก็เป็นงานศพที่พี่ชินเองก็ไปไม่ได้คุณแม่ก็ไปไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมอ่ะวันนี้ครบถ้วนนะฮะสำหรับข่าวบันเทิงของเรานะฮะเอ็มอูลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้กับ Pop News ช่วงบ่ายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ